สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการเปิดกล่องรองเท้า Bottega Veneta ที่เพิ่งซื้อมานะคะ ถุงที่ออกจากช็อปมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้จะเป็นกล่องขาวๆที่ใส่กล่องที่หุ้มกล่องรองเท้าอีกทีหนึ่งนะคะ และเราก็จะมีใบเสร็จ อันนี้ซื้อจากช็อปที่ซิดนีย์นะคะ แทนแทน อ๋อ ผิดฝั่ง ฝั่งนี้นะคะ อ่า เย้ Bottega Veneta อ่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของอิตาลีนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า การอ่านชื่อของเขาก็จะมีสำเนียงอิตาลีนิดนึง เรามาดูข้างในกันเลยนะคะ อ่า ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่อยู่ตรง อ่า ส้น ส้นรองเท้านะคะ จะเป็นตัวที่ใช้เปลี่ยนได้ถ้า อ่า อ่า ส้นที่ติดมากับรองเท้าของเราแบบบุบสลายไปนะคะ แล้วก็จะมี อ่า เขาเรียกว่าบุ๊กเล็ตหรือเปล่า อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีถุงที่ใส่รองเท้าจะเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ และก็จะเป็นกระดาษ เปิด เทนเทน ดูความสวยกันนะคะ สีนี้เป็นสีที่เรียกว่าไข่ สีเอ็กอะไรสักอย่าง เข้ากับสีเล็บเลย รองเท้านะคะจะเป็นอย่างนี้แล้วก็พันที่ข้อโดยที่เราสามารถพันได้ตามที่เราต้องการนะคะ ส้นเนี่ยค่ะจะอยู่ประมาณเก้าเซนกว่าๆไม่ถึงสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็น สี่เหลี่ยม ซึ่งอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของยี่ห้อนี้นะคะ เขาจะทำหน้าเท้าที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ ตรงข้างใต้รองเท้าเนี่ยค่ะ เขาจะมี ตัวนี้มันจะช่วยให้เราไม่ลื่นนะคะเวลาเดิน แล้วก็ไซส์ ไซส์จะ true true to size นะคะ ก็คือ สามสิบแปด ปกติดาใส่ สามสิบแปด เอ่อ European อันยี่ห้อนี้ก็ สามสิบแปด เหมือนกัน หอมนะคะ หอม หอมหนัง แล้วก็จะมีคำว่า Bottega ตรงนี้นะคะ กับ ที่ส้น ตรงนี้ อันนี้ดาซื้อที่ซิดนีย์ แต่ว่าตอนนี้ มีเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คราคาออนไลน์ แล้วก็ไปซื้อที่ไปลองใส่ที่ช็อปได้ รองเท้ายี่ห้อนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย เพราะว่า เอ่อ เขาบอกว่า เขาจะมี เอ่อ คูชั่น หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เสริมตรงนี้ให้เราแบบ เหมือนรับความโค้งของส้นเท้าเราทำให้เราใส่สบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ วัสดุตรงนี้นะคะ จะเป็นหนัง ซึ่งตอนใส่ครั้งแรกอะมันอาจจะรู้สึกแบบเหมือนดิกเข้าไปใน เท้าหน้าเท้าเรา แต่หลังจากสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ เอ่อ ตรงส่วนนี้มันจะขยายออกรับกับ เอ่อ หน้าเท้าเรานะคะ เพราะฉะนั้นในการใส่ครั้งแรกอาจจะรู้สึกแบบเหมือนมันดิกเข้าไปในเท้าเรา แต่ว่า ยิ่งเราใส่บ่อยขึ้นมันก็จะ เอ่อ เข้ายืดเข้ากับเท้าเรานะคะ รองเท้าคู่นี้จะออกเป็น statement shoes นะคะ ก็คือมันจะดูโดดเด่นในตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นชุดที่เราสมควรจะแมทด้วยก็จะอาจจะเป็นแค่เสื้อยืดกางเกงยีน หรือว่าแมทกับชุดสีน้ำเงิน สีเหลือง หรือว่าสีเขียว ถ้าเราแบบเป็นคนที่แบบว่าแต่งตัวแบบมีสไตล์ของตัวเองสีเขียวกับสีเหลืองก็เป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวจะใส่ให้ชมนะคะ อันนี้คือภาพตอนใส่นะคะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถเอามาพันในแบบที่เราต้องการได้นะคะ อีกมุมหนึ่งใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสวยบาดตาบาดใจแค่ไหน ใครที่ชอบนะคะ ก็ลองไปลองที่ช็อปดูได้ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายหลายๆแบบที่เพื่อนๆสามารถเลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ